ค่ะวันนี้พบกิ๊กแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิ๊กจะพาทุกคนนะคะ มาดูรถที่ค่าตัวไม่ถึง 200,000นะคะ เพราะว่ามาจากวิดีโอนี้นะคะ รับส่วนลดทันที 20,000 บาทนะคะ จากค่าตัวปกติอยู่ที่ 219,000 บาท แต่มาจากวิดีโอนี้นะคะ เหลือเพียง 199,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้เอาไปผ่อนแค่ 3,800 บาทพอนะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะจะเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีการตกแต่งในส่วนของกระโปรงหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเหมือนจมูกตรงนี้ออกมานะคะ และเท่านั้นไม่พอสำหรับคันนี้นะคะ ที่ค่าตัวถูกๆผ่อนถูกๆนะคะ ลูกค้าได้ล้อแม็กไปด้วยนะคะ เป็นล้อแม็กสีดำนะคะ ตรงนี้กับค่าตัวที่ย้ำอีกทีว่าเหลือแค่ 199,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 3,800 บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะจะเห็นได้ว่าลูกค้าเก่ามีการติดลาย Kevlar ตรงนี้มานะคะ ซึ่งคุมธีมกับล้อแม็กมากๆเลยสำหรับใครที่ไม่อยากแต่งเพิ่มไม่อยากเสียเพิ่มนะคะคันนี้เลยนะคะ ได้เป็น Nissan March นะคะ 1.2V นะคะรถเล็กกระทัดรัดแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในส่วนของข้างนอกเป็นสีบรอนซ์แต่ว่าข้างในน้องนะคะ ก็ตัดด้วยสีดำ